สวัสดีครับวันนี้ผมมาใน รายการ Meen The Hero ฮะ วันนี้นะครับผมจะมาสอนโหลด DREAM LEAGUE Mod แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะมาดูกันเลยครับว่าตัวเกมนี่นะ นี่คือในตัวเกมนะครับหน้าปก นี่ครับ เกมมันจะเป็นแบบนี้ครับให้แพนมาเรื่อยๆนะครับแล้วมาดูบอร์ดกันนะ บอร์ดมันก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วเป็นตัวละครเต็มร้อยหมดเลยครับต่อไปมาดูวิธีแฮกกันเลยนะ ไม่ใช่วิธีแฮกครับวิธีโหลด mod นะมาดูกันเลย การโหลด mod นี้ใช้2แอปนะครับแอปแรก mega นะ แล้วก็แอปที่2นะ EX File Explorer นะเข้าไปโหลดใน Play Store ได้ทั้ง2ไฟล์นะ แล้วก็ mega มันไม่ได้ใช้ได้เลยนะมันต้องล็อกอินก่อน วิธีล็อกอินเข้าไปดูใน YouTube นะมันไม่ใช่คลิปผมนะดูคลิปคนอื่นเลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ทั้งลิงก์โหลดแล้วก็ลิงก์ดูนะ ต่อไปครับ พอโหลดลิงก์ที่ผมให้ไปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้มา1 2แล้วก็3นะ ขั้นแรกนะ ให้คุณนะเข้ามา เวลาโหลดมันจะโหลดใน mega ใช่ไหมครับเอาใหม่นะ เข้าหน้านี้นะครับ mega ดาวน์โหลด จะได้1 2 3 3อันนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับให้กดอันนี้ติดตั้ง นี่นะครับกดติดตั้งไปเลยแต่ผมติดตั้งแล้วผมยังไม่กดนะ ต่อไปนะครับให้แตกไฟล์ทั้งสองอันนะวิธีแตกไฟล์ดูนะ กดค้างครับแล้วก็กดเพิ่มเติม กดแตกไฟล์ไปที่กดตกลงรอจนเสร็จนะครับ เอาเดี๋ยวผมแตกให้ดู พอเสร็จแล้วนะครับมันจะได้2อันนี้มานะครับ Data Obb นะครับ ให้กดเข้าไปอันไหนก่อนก็ได้นะครับ ผมจะกด Data ก่อน กดเอาใหม่นะครับกดเข้าไปใน Data กดอันนี้นะครับ กดเพิ่มเติม ย้ายไปที่ Android Data แล้วก็กดตกลงนะครับ แต่ผมทำแล้วผมโหลดไว้แล้วผมจะไม่ทำอีกนะครับ ต่อไปให้กด OBB เพิ่มเติมเหมือนเดิมเลยนะครับ ย้ายแต่นี้ไม่ย้ายไป Data นะครับ OBB ก็ต้องย้ายไป OBB กดตกลงนะครับ ผมยังไม่ย้ายดูเลยนะครับ เสร็จแค่นี้ก็เข้าเกมได้เลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ